นะบิ๊กต่ายแม่งนั่งอยู่บนภูดูแมวกัดกัน นะไม่อยากจะบอกว่าดูอย่างอื่นกัดกัน นะดูแมวแล้วกัน นั่งอยู่บนภูดูแมวกัดกันผบตรก็ถูกแนวโน้มก็จะถูกดำเนินคดีอ่าเพราะไอ้ตั้มมาแฉแล้ว บิ๊กโจ๊กก็โดนดำเนินคดีสบาย หมดเสี้ยนหนามของกู ลู่ทางสะดวกไฟเขียวตลอดผบตรคนที่สิบห้า เนียนกริบ นะนะเหมือนกับคดีเป้รักผู้การเท่าไหร่เขียนมา เนียนกริบ นั่งอยู่บนภูดูแมวกัดกันทุกรู้ แม่งมีแผลกันทั้งนั้นน่ะ นะครับ นะแล้วแม่งก็แฉกันไปแฉกันมาแม่งก็ยับ ยับทั้งคู่ ลูกน้องทั้งสองทั้งสองทั้งต่อศักดิ์ทั้งโจ๊กแม่งก็บอกว่ายับครับนาย ไอเราแม่งทะเลาะกัน เหมือนแมวกัดกันเนี่ยเหมือนแมวแล้วกันนะอย่าบอกว่าอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวก็จะหาว่านั่นเราทะเลาะกันเหมือนแมวทะเลาะกันเนี่ยเหมือนแมวกัดกันเนี่ย นะ ตาอินกะตานาตาอยู่ก็ไปไงเอาไปแดกซะ <laughs> นะถ้ากูเป็นบิ๊กต่ายเนี่ยกูบอกกูดีนะไอ้สองคนแม่งทะเลาะกัน กูตามน้ำเลยปราบไปหมดเลยเว็บพนันไฮโลอะไรต่างๆใครไปเก็บเงินจากแขกขายโรตีกูจับหมดบ่อนเล็กบ่อนใหญ่กูจับกูสร้างผลงานครับ นายใหญ่ทักษิณชินวัตร จันทร์ส่องหล้าอืมดูผลงานดีมาก เออนะนายใหญ่ดูอยู่ นะ นายใหญ่เท่าแก่พรรคพรรคเพื่อไทยทักษิณนี่นั่งดูทีวีค่ะดีมาก ดีมากดีมากอืมผลงานดีหกสิบวันสร้างผลงานนะ นะครับ อ่า นะ อืม นะครับ เออนะใครที่โทรมาตอนนี้นะครับผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับอย่าเพิ่งโทรนะนะนักข่าวชอบโทรมาเวลาพี่เดไลฟ์สดพี่เดก็ตกอกตกใจ นะคิดว่าตำรวจทหารจะมาอุ้มอะไรต่าง อย่ามาอุ้มกูเลยกูแก่แล้วไม่นานก็ตายห่าแล้วกูหกสิบกว่าแล้ว เป้าหมายชีวิตไม่มีแล้วเนี่ยสุดท้ายกูแล้วกูวันๆไม่ไม่ต้องทำมาหาแดกกันนั่งไลฟ์สดอย่างเดียว บางคนบอกกูไม่ชอบพี่เดเลยอะไรต่างก็เรื่องของมึงก็เป็นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกู มึงก็ไม่ชอบกูกูก็ไม่ชอบมึงก็ต่างคนต่างอยู่อะทักษิณที่เขาบอกไง ทักษิณบอกว่า เออใครไม่ชอบผมก็ต่างคนต่างอยู่ผมขออนุญาต ลิขสิทธิ์ของนายใหญ่นะฮะ เจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงเนี่ยตามความเข้าใจของผม นะเอ่อผู้ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยผมชอบทักษิณพูดอยู่คำนะใครไม่ชอบผมก็ต่างคนต่างอยู่เหมือนกันในเวลาผมไลฟ์สดกูไม่ชอบไอเดเลย กูเกลียดมันชิบหายชิบหายมึงเข้ามาทุกวันเลยแฟนตัวยงเลย มึงไม่ชอบกูไม่ต้องเสือกเข้ามาแล้วกูก็ไม่ชอบมึงเหมือนกันมึงก็ไม่ชอบกูกูไม่ชอบมึง นะมึงถามกูหรือยังว่ากูชอบมึงหรือเปล่ากูก็เอาเฉพาะคนที่ชอบกูกูก็ตรงไปตรงมากูจะไปเชียร์มันทำหาเลยโจ๊กก็ไม่ใช่พ่อกู ต่อศักดิ์ก็ไม่ใช่พ่อกูจะไปเชียร์มันทำไมตังก็ไม่ได้ไม่เหมือนนักข่าวบางช่องเนี่ยมันได้ตังค์ได้อะไรมันก็เชียร์ชิบหายเลยนะนะครับ แต่กูไม่ได้ตังค์อ่ะ นะครับ ไอ้พวกที่เชียร์เชียร์ทั้งหลายเนี่ยเชียร์ทั้งโจ๊กทั้งต่อเนี่ยมันต้องได้ตังค์ไม่ได้ตังค์เนี่ย มันจะไปเชียร์ทำไมนะแบบไอ้ตั้มบอกเนี่ยนักข่าวบางคนก็ได้รับตังค์ นะหรือว่า เอ่อทนายบิ๊กโจ๊กก็แถลงข่าวเนี่ยทีมบิ๊กโจ๊กแถลงข่าวก็บอกมีนักข่าวก็ได้ตังค์ นะครับ นะเพราะว่าไม่ได้ตังค์ กูไม่ได้ตังค์กูก็ว่าไปตามเนื้อผ้าไป นะเออกูจะไปเชียร์มันทำไมไม่ใช่พ่อกูจริงไหมครับ นะไม่ใช่พ่อกูเออถ้าเป็นพ่อกูไปอย่างนึงกูจะเชียร์ นะครับผมบอกโอ้ยไม่เป็นกลางเลยกูจะเป็นกลางทำไมล่ะกูว่าวิเคราะห์ตามสิ่งที่กูสไตล์กูอ่ะบางคนบอกเอียงชิบหายเอียงเอียง นะ ใครที่ไม่ชอบผมนะครับ ให้นึกถึงรายการคุณสรยุทธ์รายการคุยข่าวนอกจอ เขาบอกว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยแม่งโคตรเอียงละเอียงไปทางก้าวไกลคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่าอะไร อ่าเอียงแค่นี้พอไหมครับแค่นี้พอไหมครับแค่นี้พอไหมครับอ่าแต่ผมก็ขออนุญาต อ่าคุณสรยุทธ์นะเอาเอาเอาคำของคุณสรยุทธ์มาใช้นะ คือกูไม่มีหาในสมองกูก็เอาเอาความรู้ความรู้อะไรสิ่งดีๆของคนอื่นเนี่ยเอามาพูดต่อกูเห็นว่าพี่สรยุทธ์อ่าคุณสรยุทธ์จะเรียกพี่ไม่ได้เขาเป็นน้องผมแก่กว่าครับสรยุทธ์ก็พูดดีนะ เออถ้าคุณไม่ชอบผมง่ายนิดเดียวครับคุณไม่ต้องรำคาญครับบางคนแบบโอ้ดูแล้วแม่งรำคาญคุณสรยุทธ์บอกแล้วไม่ต้องรำคาญครับ ง่ายนิดเดียวครับถ้าไม่ชอบผมนะครับ กดออกครับจบนะ <laughs> เพราะโซเชียลเนี่ยถ้าเราไม่ชอบใครนะดูแล้วโอ้รำคาญว่าเราหมั่นไส้มันว่าไอ้นี่มันขี้โม้บ้างอะไรบ้างแล้วแต่มึง กดออกครับ นะขออนุญาตคุณสรยุทธ์นะครับ ขอยืมขี้ปากมาพูดหน่อย นะเพราะเห็นว่าคำพูดเขามันเท่และเก๋ดีพี่เดก็ขออนุญาตเอามาใช้ ใครชอบพี่เดก็ดูครับไม่ชอบครับกดออกครับง่ายนิดเดียวครับ นะแล้วไม่เป็นกลางครับ ก็เป็นกูไม่ใช่เป็นกลางกูเป็นกูกูไม่ได้เป็นกลาง รายการกู Facebook กู YouTube กู TikTok กู กูก็เป็นกูจะเป็นกลางทำไมล่ะ กูไม่ใช่กกตนี่จะได้เป็นกลางอ่ะเออแต่กกตเป็นกลางหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าแม่งจะจะยุบแต่พรรคก้าวไกลแล้วพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นยุบเลย คนก็ตั้งคำถามไปนะ ทุกหน่วยงานแม่งก็จะมีคนรักคนเกลียดกกตในวันๆเนี่ยแม่งก็จะจะยุบแต่ก้าวไกลเนี่ย คนก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่ยุบภูมิใจไทยบ้างภูมิใจไทยทำไมช้าจัง นะทุกหน่วยงานทุกคนแม่งมีทั้งคนรักคนเกลียดเหมือนผมก็เหมือนกันคนรักก็มีคนเกลียดก็มี ถ้าไม่มีคนรักใครแม่งจะมาติดตามนะ ผู้ติดตามสองล้านกว่านะพี่เดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ขี้ๆนะ อย่าทำเป็นเล่นนะพี่เดเนี่ย เห็นเป็นคนตลกโปกฮาทะลึ่งตึงตังสองล้านกว่านะผู้ติดตามนะ จุกรู บางคนบอกไอ้เหี้ยจุกรูทำไม เกี่ยวอะไรกับพ่อมึงล่ะกูก็ชอบแบบนี้ละจุกรูจุกรู นะมันก็ถามว่าจุกรูหาพ่อมึงนะก็ใช่กับจุกรูหาพ่อมึงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ลีลาการจัดรายการของแต่ละคนแม่งมันจะไม่ต้องเหมือนกันหรอก เมื่อวานนี้จัดรายการ โฟนอินก็รายการเสถียรเสถียรที่บอกโอ้โหนี่รายการทั้งสาระและบันเทิงเชิญพี่เดชนะกูก็เป็นคนอย่างนี้แหละเสถียรเสถียรเขาอ่าผอข่าวช่อง พี พี ที วีเมื่อวานเชิญพี่เดชเข้าไปแม่งหาชิบหายเนี่ย นะกูก็เป็นแนวกูเนี่ยใครเชื่อกูก็ดูไม่เชื่อก็ช่างแม่งมันไม่จะเกี่ยวกับปัญหาอะไรของกูเลยนะเพราะนั้นกูก็ให้ความรู้สิ่งที่กูพูดนี่แม่งเรื่องจริงใครติดตามพี่เดเนี่ยแม่งได้แต่สาระ แล้วก็ความกวนส้นตีนแล้วก็บันเทิงสามอย่างพร้อมกัน นะความเป็นกลางไม่มีหรอกกูเป็นกูไม่ได้เป็นกลาง ชัดเจนนะ จุกรู นะนะครับอ่ามันแนวของกูอ่ะไม่ต้องมาเชียร์บางคนบอกทำไมไม่เชียร์โจ๊กบ้างไอ้ห่าเขาไม่ได้จ่ายตังค์กูนี่ นะไอ้ใครต่างๆที่ไปออกทีวีที่เชียร์โจ๊กไอ้พวกนั้นมันได้เงินได้ทองหรือเปล่าล่ะถ้ามันไม่ได้เงินได้ทองมันจะไปเชียร์ทำไมล่ะ นะครับ นะหลายคนมันเชียร์โจ๊กมันก็ได้เงินได้ทองหรือเปล่าล่ะผมถามอ่ะ แล้วกูไม่ได้ตังค์แล้วกูไปเชียร์ทำไมแล้วถ้าเขาจ่ายมาเดี๋ยวกูจะเชียร์ให้ นะครับ เข้าใจนะไอ้พวกที่เชียร์ทั้งหลายเนี่ย นะครับผมพูดไปตามหลักกฎหมายผมก็ได้บอกว่าโจ๊กผิดนี่ นะนะโจ๊กก็มีหน้าที่ไปสู้คดี นะแต่ผมเห็นใจพนักงานสอบสวนเพราะว่าอะไร เพราะพนักงานสอบสวนเขาเป็นเจ้าที่ของรัฐเขาไม่ได้รับเงินจากต่อศักดิ์หรือจากโจ๊กเขาทำตามหน้าที่แล้วเขาต้องโดนรังแกถูกฟ้องถูกอะไรต่างๆเนี่ยผมยอมรับนะผมยกมือไหว้เลยผมเห็นใจพนักงานสอบสวนเขาทำหน้าที่ นะบัญชีม้าเขาก็ไม่มี เงินพนันออนไลน์ก็ไม่ได้ส่วยก็ไม่ได้เขาเป็นพนักงานสอบสวนเขาต้องสอบสวนคนดังๆคนมีอำนาจอย่างพี่โจ๊กลูกน้องพี่โจ๊กใหญ่ๆโตๆเนี่ยเขาก็โดนฟ้องโดนด่าโดนอะไรเยอะแยะ ผมเห็นใจเขานะเห็นใจพนักงานสอบสวนเป็นอย่างยิ่ง เขาไม่ได้รับเงินรับทอง นะ เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาเขาไม่ได้รับเงินรับทองเนี่ยผมอยากให้เขาทำหน้าที่ส่วนพี่โจ๊กและลูกน้องพี่โจ๊กไม่ได้ทำความผิดไม่ต้องกลัวอะไรครับ ไม่ต้องกลัว มีหมายเรียกมาก็ไปพบเลยครับไม่ต้องไปโต้แย้งการสอบสวนไม่ต้องไปฟ้องพนักงานสอบสวนไม่ต้องไปฟ้องใครนะครับ เดินทางไปพบเลยเราไม่ได้ทำผิดเราจะกลัวอะไรล่ะหลักฐานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี นะครับเราเป็นตำรวจมาตั้งนานแล้วรับราชการมาจนจะเป็นผบ.ตร.แล้วก็ฝากพี่โจ๊กไปมอบตัวจบเลยอ่ะ เพราะเราไม่ได้ทำผิดเราจะไปกลัวอะไร อ่าเหมือนผมเนี่ย โดนคนนั้นแจ้งความหมิ่นประมงประมาทอะไรผมก็ไปมอบตัวโดนหมายจับก็มอบตัว ถ้าทำผิดก็ยกมือไหว้จบไม่เห็นมีหาเลย นะครับตอนผมทะเลาะผมด่าพี่เสรีสุวรรณภานนท์สวก็ไปถึงศาลผมก็รู้จักกับพี่เสรีมาตั้งแต่ เอ่อเป็นทนายใหม่ๆนะครับรู้จักกันมาเหมือนพี่เหมือนน้องบอกโหเดชาด่าพี่ซะยับเลย ไอ้หาพี่แย่เลยเมียเมยยับไปหมดครอบครัวเดชาแม่งด่าพี่ซะยับผมก็ยกมือไหว้ขอโทษก็จบเขาก็ถอนฟ้องจบ ไม่เห็นมีหาเลย นะมีไอ้พวกกระจอกบางคนบอกโอ๊ยพี่เดไปยกมือไหว้เขาละ จะเป็นหาอะไรก็กูไปด่าเขาจริงๆอ่ะ พอกูด่าเขาเสร็จกูก็ยกมือไหว้แล้วก็จบไปไม่เห็นมีหาเลยแหมจะมายุให้สู้พี่เดไม่แน่จริงต้องสู้เลยสู้ไปทำส้นตีนเลยสู้ไปแล้วติดคุกแล้วกูได้หาเลยนะ กูก็ต้องรู้กูก็ต้องเอาตัวรอด บางคนบอกไม่ชอบกูเลยกันปัญหาของมึงแล้วแต่กูต้องเอาตัวรอดอ่ะ ถ้ากูไปด่าเขาจริงๆอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่น่าด่าพี่เลยรู้จักกันมานานไม่ใช่แค่วันเดียว นะรู้จักกันมาเป็นยี่สิบสามสิบปีตั้งแต่ผมเป็นทนายใหม่ๆเขาเป็นรุ่นพี่ผมแต่พอมาเป็นสวผมดูแล้วเฮ้ยพี่เสรีแม่งเปลี่ยนไปมานะนะครับผมก็วิจารณ์ธรรมดา ก็ไม่เห็นมีหาเลยไปถึงศาล นะพี่เสรีบอกโอ้โหเดชาแม่งด่าพี่แรงเกินไป พี่แทบจะมุดแผ่นดินหนี อ่าก็ไม่เป็นไรก็ยกมือไหว้ขอโทษก็ถอนไปไม่เห็นมีหาเลย ตังเติงก็ไม่ต้องจ่าย นะ นะบางคนบอกเดชาแม่งไม่แน่จริงไปยกมือไหว้เสรีนะก็เรื่องของกูก็มันใช่เรื่องอะไรของมึงหรือเปล่านะ ก็เวลาเดี๋ยวมึงโดนฟ้องเนี่ย แล้วมึงก็สู้ไปนะแล้วก็โดนจำคุกมึงดูไอ้ศิระเพื่อนกูเนี่ยสู้กับพี่เสรีพิสุทธิ์ แม่งโดนจำคุกไปอ่ะเห็นนะ มันไม่แน่นะคดีหมิ่นประมาทแม่งจำคุกก็มีนะศิระแม่งโดนจำคุกไป ศิระเพื่อนรักผมเนี่ยแม่งก็โดนไปอ่ะก็สู้ไปสู้ไปมีถอยอ่ะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องรู้หลบเป็นหลีกรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางไม่ต้องเอาตัวรอด คนนะเว้ยพี่เดเนี่ยกินข้าวไม่ใช่ควาย กูเนี่ยคนไม่ใช่ควาย นะเออ ใครแม่งจะเป็นควายแดกหญ้ามึงจะสู้ก็สู้ไปก็เรื่องมึงก็ติดคุกไปอ่ะ มึงดูพวกอะไรน้องหยงน้องหยกอะไรอ่ะศาลไม่ให้ประกันตัว สุดท้ายต้องประกาศเลยเลิกยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ถ้าคุณไม่เลิกยุ่งไม่เลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะน้องหยกเนี่ยทำไปทำมาก็จะต้องติดคุกติดตารางอ่ะทุกคนแม่งถึงจุดหนึ่งมันต้องแบบ เขาเรียกอะไรอย่าล้ำเส้น นะผมเนี่ยเป็นทนายมานานอายุหกสิบแล้ว ผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะผ่านทัวร์ลงมาตั้งไม่รู้กี่รอบก็ยังสามารถโลดโผนอยู่ในยุทธจักรได้ นะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยแม่งต้องเอาตัวรอด เพราะคนเรากินข้าวไม่ใช่ควาย นะอ่านะ